โฉมหน้าทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากสัปดาห์ล่าสุด แนวรับนำโดยสองแข้งจากอาร์เซนอลส่วนลิเวอร์พูลก็มีปีกจอมพลิ้วติดเข้ามาด้วย และผู้เล่นคนอื่นๆจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ห้า จัดมาให้ชมกันในระบบ ห้า สาม สอง นะครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับยกให้ดีนเฮนเดอร์สันจากปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสครึ่งแรกพาเลสโดนแมนยูกดใส่อย่างหนัก และมีโอกาสส่องประตูหลายต่อหลายครั้ง แต่เฮนเดอร์สันช่วยปัดป้องจนพาทีมรอดการโดนยิง สุดท้ายเก็บคลีนชีทแบ่งแต้มจากผีแดงได้สำเร็จแหละครับ มาดูผู้เล่นกองหลัง ห้า คนนะครับ คนแรกยกให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากหงแดงลิเวอร์พูลครับ เกมรับอาจจะดีไม่เท่าบทบาททางเกมรุกนะครับ โดยเฉพาะการแอสซิสต์ให้กับดิอาซสอยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ล่ะครับ ผู้เล่นกองหลังคนถัดมายกให้กาเบรียลมาเกลเยสจากไอปุญญาอาร์เซนอลติดทีมยอดเยี่ยม สอง สัปดาห์ซ้อน และทำสกอร์จากจังหวะลูกเตะมุมได้อีกครั้ง แม้เสียเหลี่ยมโดนเออร์ลิงเบลฮาแลนด์หลุดเข้าไปยิง แต่จากนั้นก็ยกระดับขึ้นมาจนจัดการได้อยู่หมัดล่ะครับ กองหลังคนถัดมายกให้เอสลี่คอนซาจากแอสตันวิลล่านะครับทำผลงานได้คงเส้นคงวาเอามากๆ สามารถเล่นตำแหน่งไหนก็ได้ตรงลายเกมรับ ส่วนเกมล่าสุดก็ขึ้นมาทำประตูให้กับวิลล่า พลิกสถานการณ์แซงเอาชนะวูฟได้สำเร็จเลยครับ ผู้เล่นกองหลังคนถัดมายกให้ริคาโดคาลาฟิออรี่จากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ แม้เจองานหนักตอนรับมือกับซาวินโย แต่ก็แก้ตัวด้วยการซัดประตูตีเสมอสุดสวย หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายยกให้ดิโอโกดาโลจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเติมเกมฝั่งซ้ายได้ดี สร้างโอกาสได้ถึง สาม ครั้ง เกือบได้แอสซิสต์หลุดเข้าไปลุ้นทำประตูตอนครึ่งแรกนะครับ มาดูตรงกลางสนาม สาม คนครับ คนแรกยกให้เจมส์แมดิสันจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ เป็นเกมที่แมดิสันเล่นได้ดีสุดในซีซั่นนี้ สร้างโอกาสได้เยอะมากๆ และมีส่วนร่วมกับประตูลูกที่สองด้วยแหละครับ ผู้เล่นกองกลางคนถัดมายกให้ไทเลอร์ดิปลิงจากนักบุญซาแธมป์ตัน เด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อ มีความมั่นใจสูงมาก และทำสกอร์แรกได้ด้วยนะครับ ส่วนผู้เล่นกองกลางคนสุดท้ายยกให้แซมมอร์ซี่จากอิปสวิชทาวน์ช่วยเกมรับได้ดีเอามากๆ เป็นงานหลักของมอร์ซี่ในการรับผิดชอบแหละครับ มาดูคู่หูกองหน้ายอดเยี่ยมสัปดาห์นี้กันบ้างครับ คนแรกยกให้หลุยส์ดิอาซจากหงแดงลิเวอร์พูล ลากเลื้อยทางกลับซ้ายได้สุดสะเดาเร่าร้อน ทำสองประตูสำคัญทำให้ลิเวอร์พูลเล่นง่ายสบายขึ้นนะครับ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายยกให้นิโคลัส แจ็กสันจากเชลซี สามประตูที่เชลซียิงใส่ขุนค้อนเวสต์แฮมศูนย์หน้ารายนี้มีส่วนร่วมทั้งหมดนะครับโดยยิงไปสองประตูแล้วก็หนึ่งแอสซิสต์ให้กับโคพาลเมอร์แหละครับ และนี่คือทั้งหมดของ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ห้า คอบอลทุกท่านคิดว่าควรมีใครติดมาเพิ่มไหมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เสร็จแล้วไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม